มาสูงค่าเอาค่ะในก็ได้เลยเป็นเอ่อลิกไทย ตอนสี่สิบยาวค่ะเนาะอันในเมื่อกำป่นได้ก็คาไลเลเพียนกว่าสระโอค่ะเนาะก็ได้มีล้อๆกันมากค่ะเนาะ เพราะนั้นเฮาค่ะมาเลเพียนด้วยจำกันค่ะเนาะตออาตาตอโอโต ตาโตในตาบอกว่าเป็นตากันนะตาโตก็มันเชิงว่าตาใหญ่นั่นค่ะเนาะ เอาค่ะแล้วก็ <coughs> ออาอา กโอโก อาโกในค่ะเนาะอาโกในเล็บที่เป็นชื่อคนหนึ่งนั่นก็เอ่อบางปองบางเลยมาก็มันเป็นตอนตับฝึกอ่านนั่นค่ะเนาะบางอันก็เต็มมีความหมายบางอันก็เต็มมีความหมายให้ในค่ะอ๋อ อ่าในเป็นตู ซอค่ะเนาะซอโอโซ ซอเอเซ โซเซในก็ปองว่าไป ไปอึ้งอังอึ้งอังจังไหนก็เฮาว่าโซเซก็ไหลอยู่นั่นค่ะเนาะเอาค่ะอ่ามอโอโม มอเอเม โมเมในค่ะเนาะเอาค่ะ อ่านด้วยขึ้นค่ะตาโต อาโก โซเซ โมเมบางบางอันอันก็มันตีมีความหมายแล้วก็เฮาตอนแต่ว่าติฝึกอ่านกว่านั่นขนาดเนาะก็เบิ่นนั่นเลยในเพราะว่าไปเจอที่รัดความหาสังหาในคาติเอ่อคาติขึ้นเปลี่ยนขึ้นมันหยาบค่ะนะ ป้อมใจคนไทยเต้ๆในเอ่อก็ไปฮู้นั่นค่ะเนาะป้อนคนไทยเต้ๆมาตอนหนังคนไทยมันก็ในก็ไอ้ที่เจอกับไรในเขาตั้งเด็กกวางอยู่นั่นค่ะเนาะเอาค่ะเอ่อแทงตัวนึง เอาแทงแถวนึงยอโอโยยอเอเย โยเย ลอโอโลลอเอเลโลเล เป็นความมาเล่นๆค่ะเนาะมอโอโม หอโอโห โมโห จอโอโจ ชอโอโฉ โจโฉบ่โจโฉได้ได้จิกวนยังได้มีอยู่ค่ะนะโยเย โลเล โมโห โจโฉในค่ะเนาะ ทางตัวแทงแถวหนึ่งผอโอโผ มออามาโผมา คอโอโคนออานาอำใจเอาใจเนาะคอโอโคนออานาโคนา ขออาขาตอโอโต ขาโต เพราะขาเนี่ยได้เขาบอกว่าเป็นคาอยู่นั่นน่ะเนาะโตเนี่ยบอกว่าใหญ่เนี่ยขาโตก็บอกว่ามันเจิงว่าขาเขาใหญ่นั่นค่ะเนาะในได้ว่าอะไรอยู่อโอโอชออาชา โอชาในค่ะเนาะโอชาในบอกว่าเป็น โอชาในไอ้เขาเจอที่ความหมายมันว่าเป็นม้าในค่ะว่านะอันนี้ได้ก็ป้อมใจคนไทยเต้ๆเนี่ยเฮาดังเต็มฮู้กันค่ะเนาะปันคนไต้เหมาเล็บเฮนลิกไทยเห็นได้ก็ เออหมามิวๆมันเต็มจังเปลี่ยนกำเหลียวนั่นค่ะเนาะมาเจิงค่ะในก็คำเอาอ่านอยู่ว่าในเซตาก็มังมิวๆเฮาไปฮู้ว่ามันเป็นความหมายออกอีสังก้อยก็ว่าเป็นคือกอหลีไล่อ่านมันออกเสียงเจิงคือในลำลองตีสดค่ะเนาะอันตาได้รัดความเนี่ยสังในได้ก็สังจื้อว่าเฮาไล่ลัดต่อกวนไทยเนี่ยไล่ลัดต่อกวนต่างคืนเนี่ยได้ก็ มันได้หมอมาก้อยก็ไล่อ่านมันได้ก็สังเจอว่าเฮาฮู้ว่ามันเป็นที่ออกเสียงเจิงคือเนี่ยมันได้หยาบตอนตาเฮาค่ะเนาะอันนี้ได้ก็สังเจอว่าพี่น้องเขาเขาเรียบเฮียนในไทยเด้ๆเนี่ยอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์อย่าไปลืมลัดมาว่าใครเฮียนแทงออจังในคณะบำนั้นค่ะก็เต็มเป็นเฮ็ด ข่าวคิวในก็การก็ยงเฮยก็เอ่อการเมืองสุกซักให้เจอความป้อลีเฮในป้อเป็นเฮ็ดอีสังค่ะป้อมาด้วยใน One of Smile ค่ะในเมื่อเหลี่ยมป้อมีสังเต้ๆนั่นค่ะเนาะก้อยกาเป็นคือก็ได้คัดเจอกว่าก้อยค่ะเอาค่ะเพราะนั้นในป้อว่าพี่น้องคำตั้นไลด้วยลีๆเนี่ยก็ขึ้นด้วยขึ้นค่ะนะ ยินจำค่ะกันไหนก่อนค่ะ